สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเต้เก่าครับ นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเต้นั่นเด้อครับเด้อ มาครับมื้อนี้บ่าวเต้สิ พามากินก๋วยเตี๋ยวครับเอาเมนูง่ายๆครับมื้อนี้นะครับ มานะมาทงนะครับก็ลืม ลืมตะเกียบนะครับโอ้นะครับ ได้ไม้เกษตรเฮ็ดตะเกียบเรียบบัดนี้ นะครับผักนะผักกาดหอมนะครับ แล้วก็ โหระพาแก้มนะครับมาบัดทีนี้บ่าวเต้ใส่เครื่องปรุงเลยเด้เดี๋ยวคนจังหน่อยเด้อ นะครับใส่ลูกชิ้นเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเด้อพี่น้องเด้อโอ้โห อย่าง ใหญ่เลย ใส่พริกสีหลายๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวคนแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ มามาพี่น้องหากระข้าวมากินพร้อมกันครับบัดนี้ มาแซ่บๆน้ำบ่าวเต้เด้อบัดนี้เด้อ คนจังหน่อยกันนะ ใส่พริกเข้าไปสีลายเติบได้สิน้องก็เป็นแต่เผ็ดแต่เนาะบาดเนี่ย อากาศก็ร้อน ผู้ใดเฮ็ดให้เฮ็ดสวนอยู่ก็ระมัดระวังนะพี่น้อง แดดมันร้อนทักหลายมันเป็นตาตายค่ะ นะครับ เอามาครับลองเบิ่งเด้อลองชิมจังหน่อยกัน อืม ตะเกียบกับลูกทุ่งจังหน่อยเด้อ มาครับบัดนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับเริ่มกันเลยครับบัดนี้ อ่ะครับมากินแซ่บๆกับบ่าวเต้เด้อ เดี๋ยวลองกันว่า โอ้โห นี่แคบหมูได้พี่น้อง ใส่ลงไปความกันรสแคบหมูก็ได้ ใส่แคบหมูน้ำ มันสิได้กัน โอ้ ตะเกียบลูกทุ่งกันเอายากเลยเนี่ย มันบ่ตรงนะพี่น้องเนาะมามันก็มาอยู่ทงอยู่ทามันก็ลืม โอ้ คือลำบากแค่เนาะบาดเนี่ย แม่นบ่ล่ะแม่นแนวบ่ล่ะ มา โหระพาใส่หน่อยกันพี่น้องมันหอมๆกัน เดี๋ยว เอาบัดนี้ ลองก่อนนะครับโหระพาใส่หอมๆก็สิหอมดีว่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะพี่น้องเส้นเล็กหมูน้ำตกเอ้เนื้อตุ๋นน้ำตกนะครับ เบิ่งทรงใส่ตะเกียบคือสิบ่คือดอก บ่ค่อยดีปานใดนะ ลองกันนะ ส่วนรส ตะเกียบมันใส่บ่ค่อยได้ ไปซื้อเร็วโพดนะเพิ่นว่า เนื้อตุ๋นบ่ทันเปื่อยเด้เพิ่นว่าก็เลยบอกเอาเลยเนื้อตุ๋นบ่เปื่อยกันนะ ก็แซ่บของเพิ่นนะบ่ได้กันนะ เนื้อตุ๋นนำ มันก็เปื่อยแน่แล้วล่ะวะ บ่ค่อยถนัดเลยแล้วพี่น้องกินผัก ใส่ช้อนเนาะ โอ้เผ็ดแล้วพี่น้องบัดนี้ บ่เตะใส่พริกหลายนะครับ เผ็ดกับเครื่องเผ็ดต้องฮ้อนบาดเดียว โอ้ เผ็ดต้องฮ้อนพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ย น้ำซุปเป็นแซ่บแซ่บไหม นัวๆซะเลยไหม เนื้อตุ๋น บ่าวเต้ซื้อลูกชิ้นมาต้มใส่อีกแล้วพี่น้อง เอาให้จุใจไปเลยนะ บ่แม่นว่าร้านเขาคือให้ลูกชิ้นหลายแท้นะบ่าวเต้ว่าต้มใส่อีกนะ เนื้อตุ๋นกำลังเปื่อยดีนะ เส้นมันละพี่น้อง แซ่บด้วยการครับแม่ก๋วยเตี๋ยวแม่โอ้บ่ได้กินโดน เฮ็ดสีเป็นเผ็ดแน่ซะล่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ รสชาติมันก็แซ่บแน่แหละครับ ร้านประจำบ่าวเต้นะ ไปที่ใดบ่เคยผิดหวังครับ โอ้ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง ได้การ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมันจะมีความเผ็ดอยู่แล้วนะพี่น้องเอามันใส่บักพริกไว้แล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย บ่าวเต้มาใส่บักพริกอีกสองช้อนนะครับโอ้ โหเออเลยพี่น้องมันนะ ครับสำหรับมื้อนี้นะบ่าวเต้พามากินเนี่ยครับก๋วยเตี๋ยวนะครับโอ้แซ่บได้การนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ สำหรับ คลิปนี้คงสิฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝาก พี่น้องนะครับ กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเต้หน่อยนะครับเด้อสำหรับคลิปหน้าบ่าวเต้พาไปกินหยังนะครับเดี๋ยวรอชม สำหรับมื้อนี้คงสิลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ